สวัสดีครับ เอฟ ซี 2T HERO ครับ วันนี้เรามาดูการอุ่นเครื่องและ มาดูรถกันดีกว่า หลังจากที่ไม่ได้ขับขี่เป็นเวลานาน จอดอย่างเดียวนะครับอันนี้ ก็คือเจ้าของเอามาฝากไว้ก็จอดนาน เราก็มาอุ่นเครื่องกันสักหน่อย นิ่งๆ นานๆนะครับ ต่ำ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 ไปเรื่อยๆเสียงดูดได้ยินไหมครับ เสียงทำงานของคาร์บูเรเตอร์ใหญ่ครับ มันจะมีเสียงค่อนข้างดังสักหน่อยรอบเบาๆก็เรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆยังไม่ดับ